อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่ สี่สิบสาม กูคิดฮอดเขา สงกรานต์ปีนี้ชาวบ้านร่วมใจกันจัดงานบุญบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับเจ้าภาพจะจัดตั้งกองบวชขึ้นที่บ้านของตนก่อนวันงานเหล่าเครือญาติจะมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ เตรียมข้าวปลาอาหารห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดทำขนมเทียนเพื่อถวายพระและเลี้ยงแขกผู้เฒ่าผู้แก่จะมาช่วยกันจัดเตรียมเครื่องบูชาและร่วมกันติดเมงซึ่งก็คือการประดับตกแต่งเตียงไม้สำหรับใส่เครื่องบวชและใช้เป็นเตียงนอนสำหรับพระบวชใหม่ด้วย
เต้ยโศกจะบวชเหรอลูกอาอนุโมทนาสาธุด้วยนะ หายจากการเสียอกเสียใจ ตั้งสติได้แล้วก็หันหน้าเข้าวัดศึกษาพระธรรม ถูกต้องแล้วล่ะลูก
ที่บ้านน้าไหมก็มีการตั้งกองบวชโดยเต้ยได้ถือโอกาสที่ตนได้ผ่านความทุกโศกจากการอกหักบวชเพื่อศึกษาพระธรรมและขัดเกลาจิตใจ
ครับอา ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเป็นไอ้เต้ยคนใหม่ครับ แม่ผมก็มีผมแค่คนเดียว ผมจะเป็นคนดี ดูแลแม่ดูแลตากับยาย เป็นที่พึ่งของครอบครัวครับ
เต้ยบอกกับญาติที่มาช่วยงานทุกคนล้วนอนุโมทนาสาธุด้วยความยินดีที่เต้ยตั้งสติได้และพาตัวเองออกมาจากความเศร้าความเสียใจจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนได้สักที
ไอ้เต้ย เป็นไงบ้าง กูได้ข่าวว่ามึงจะบวชเหรอวะ
เสียงรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านตามมาด้วยเสียงเรียกให้เต้ยที่กำลังช่วยทุกคนกางเต็นท์อยู่หน้าบ้านหันไปมอง
เอ้า ไอ้สุดหล่อ มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เห็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมเดินเข้ามาเต้ยก็รีบเดินไปหาพร้อมกับทักทายด้วยความดีใจ เพราะไม่ได้เจอกันนานแล้ว ช่วงที่ทำงานเป็นสจ๊วตเต้ยเองก็ใช่จะลากลับบ้านได้บ่อยๆนานทีปีหนได้กลับมาเยี่ยมบ้านก็ไม่ตรงช่วงเทศกาลที่เพื่อนคนอื่นๆเข้ามากัน
กูเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าอ่ะ มึงเป็นไงบ้างวะ ทำใจได้แล้วเหรอ
สุดหล่อเอื้อมมือมาตบไหล่เพื่อนที่ตนได้ยินข่าวมาจากแม่ว่าเต้ยอกหักกลับมาอยู่บ้านจนถึงตอนนี้ตนก็เพิ่งจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านสักทีจึงถือโอกาสมาถามไถ่
กูโอเคแล้วเพื่อน นี่กูก็กำลังจะบวชจะเริ่มต้นชีวิตใหม่วะ มามามา มาดื่มน้ำดื่มท่าก่อนมึง
เต้ยพาเพื่อนไปนั่งที่แคร่ซึ่งมีเครื่องดื่มตั้งเอาไว้ให้คนที่มาช่วยงาน
กูดีใจด้วยนะเว้ยที่เห็นมึงกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว กูก็ได้แต่เขียนจดหมายมาถามข่าวมึงกับแม่กูอะ
สุดหล่อยื่นมือมารับแก้วจากเพื่อนไปยกดื่มพลางมองหาอีกคน
แล้วนี่ ไอ้เวหาไปไหนวะ ได้ข่าวว่ามันก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนกันเหรอ พวกมึงสองคนนี่เป็นอะไรวะ แม่ง
เออ ไอ้นั่นมันก็เจ็บหนักอยู่วะ ไปเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงาน แต่จะเซอร์ไพรส์กลับอะดิ เกือบตายอยู่เหมือนกัน ตอนนี้มันไปควายเข้าคอกที่นา อีกหน่อยก็คงมาแหละ
ได้ยินเรื่องของเวหาสุดหล่อก็ทำหน้าเศร้าด้วยความสงสารเพื่อน
ผู้หญิงก็เนาะ เออเออ เรื่องพวกนั้นกูเตรียมมาปลอบใจมาละ อีกหน่อยเดี๋ยวพวกไอ้นกกรด ไอ้ไซ ไอ้กบก็มา กูไปหาไอ้เวหาที่นาก่อน โคตรคิดถึงมันเลย
สุดหล่อพูดพลางวางแก้วไว้ที่เดิมเตรียมจะลุก
เออเออเออ
เต้ยบอกกับเพื่อนสุดหล่อจึงลุกไปสตาร์ทรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าบ้านขับออกไปหาเวหาที่นา
ว่าไงวะไอ้เวหาเพื่อนรัก สบายดีเปล่า ทำอะไรอยู่วะเนี่ย
มาถึงนาสุดหล่อก็ตะโกนเรียกเวหาที่กำลังจูงชบามาเข้าคอก เสียงเรียกของเพื่อนทำให้คนร่างสูงหันไปมอง
เอ้าไอ้สุดหล่อ
ชบาเดินเข้าคอกไปแล้ว เวหาก็รีบปิดประตูคอกแล้วเดินมาหาเพื่อนที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้แล้วเดินมาหา
เออ เฮ้ย มึงผอมลงนะเนี่ย หน้าโคตรตอบเลย เป็นไงบ้างวะ
สุดหล่อเดินเข้ามาตบไหล่เพื่อนแล้วผละออกมองสภาพของเวหาที่ดูต่างจากเมื่อก่อนที่เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อหลายปีมาแล้วมากเพราะตั้งแต่อกหักมาเวหาก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะดูแลตัวเอง
เอ้ย ก็อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ โดนทิ้งอะ ตอนนี้กูยังทำใจไม่ได้เลยว่ะ คิดถึงเขาทีไรก็เจ็บอะแต่มันก็หยุดคิดถึงไม่ได้สักที
เวหาเห็นสายตาเป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมก่อนจะแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองก็ถอนหายใจหนักๆก่อนจะบอกความรู้สึกออกไปตามตรง
กูเชื่อว่าอีกไม่นานมึงต้องทำใจได้เว้ยเพื่อน
สุดหล่อตบไหล่ให้กำลังใจเวหาอีกครั้ง คนเจ็บหนักที่ยังไม่หายดีก็พยักหน้ารับคำเพื่อน
กูก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นว่ะ กูกำลังพยายามอยู่
พายุนอนอยู่หลังกองฟางได้ยินเสียงคนคุยกันก็ลืมตาขึ้นมา
พอกูได้ข่าวมึงนะกูก็โคตรเป็นห่วงมึงเลยเพื่อนทุกคนเป็นห่วงมึงมากนะเว้ย
สุดหล่อบอกจากใจ ให้เวหาซึ้งใจในมิตรภาพดีๆระหว่างเพื่อนของพวกเขาไม่น้อย แม้จะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองแล้วแต่ก็ยังคอยถามข่าวคราวและเป็นห่วงเป็นใยกันเสมอ
ขอบใจพวกมึงมากนะ ถึงเขาจะทิ้งกูไป แต่กูก็ยังมีเพื่อนที่ดีอย่างพวกมึงนี่แหละ
เวหาบอกด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณจากใจจริง
มึงจะกลับบ้านเลยปะกูนัดกับไอ้พวกไอ้นกกรดไปที่บ้านมึงอะ
เอาไอ้นกกรดก็มาเหรอวะ โห เสียงนกกรดว่างกับเพื่อนเขาได้ไงวะเนี่ย
ได้ยินว่าเพื่อนอีกคนที่ไปเปิดร้านลาบอยู่ต่างจังหวัดที่เขาเองก็ได้ข่าวว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมาสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ก็มาด้วย เขาก็ยิ่งยินดีที่จะได้เจอเพื่อนพร้อมหน้า นานแล้วที่พวกเขาไม่ได้เจอกัน
ก็ตั้งใจมาหามึงเนี่ยแหละ ไอ้เต้ยก็บวชอีกไม่มาได้ไงวะ ไอ้ไซกับไอ้กบก็มาพวกแม่งตั้งวงรอแล้วมั้งป่านเนี้ย
สุดหล่อบอกให้เวหายิ้ม
<laughs> รวมตัวครั้งใหญ่เลยสิเนี่ย งั้นเดี๋ยวกูไปให้อาหารเป็ดกับไก่ก่อน
เออเออมีอะไรให้กูช่วยไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันก็เสร็จแล้ว มึงรอแป๊บนึง
เคเคเพื่อน
สุดหล่อไปนั่งรอที่ขอนไม้ข้างๆเล้าไก่ ดูเพื่อนให้อาหารสัตว์เลี้ยงเสียงเป็ดเสียงไก่ร้องเซ็งแซ่ดีใจที่จะได้กินอาหารตัวเขาก็ผิวปากไป
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พายุเดินออกมาจากหลังกองฟางแล้วเอ่ยถามเวหา คนที่กำลังโปรยข้าวลงในสุ่มไก่ให้ลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆวิ่งเข้าไปกินเงยหน้าขึ้นมอง สุดหล่อเห็นคนร่างเล็กผิวขาวหน้าตีตาเป็นสระอิที่ตนไม่เคยเห็นมาก่อนก็มองด้วยความสงสัย
ยังเหลือให้ฟางน้องชบาแก้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมช่วย
พายุหันไปเห็นอีกคนนั่งอยู่ก็ยิ้มให้ แล้วหันมาทางเวหาที่ยังไม่ได้บอกอะไร แต่รางหญ้าหน้าคอกควายยังว่าง พายุก็รู้ได้ทันทีว่าตนควรไปหอบฟางมาใส่ไว้ให้เต็มตามที่เคยช่วยเขาทำ
อันนี้ กินเยอะๆเลยนะชบาแก้ว พี่ครามจะใส่ฟางให้เต็มรางเลย
เสียงใสที่คุยกับควายเปลี่ยนบรรยากาศหมองเศร้า เพราะเมื่อได้พูดถึงแฟนเก่า เวหาก็เอาแต่คิดถึงเธอคนนั้นให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชบาแก้วเป็นชื่อที่พายุตั้งให้น้องควายจากเดิมที่ชื่อน้องชบาแต่เขาเติมคำว่าแก้วเข้าไปเพื่อเพิ่มความไพเราะ